วิธีลดความดันโลหิตสูงแบบไม่ต้องพึ่งยา รู้ไหมคะว่าความดันโลหิตสูงเป็นภัยเงียบที่ทำให้หัวใจวาย ไตพัง สโตรก โดยไม่แสดงอาการเลย และที่แย่กว่านั้นคนวัย 30 ถึง 40 ปีเริ่มเป็นกันเพียบค่ะ สาเหตุของความดันโลหิตสูงมักเกิดจากหลายปัจจัย เช่น ดื้ออินซูลิน เพราะกินหวานบ่อย เส้นเลือดแข็งจากอาหารแปรรูป ความเครียด นอนไม่พอ ขาดไฟเบอร์ ไม่ออกกำลังกาย หลายคนเลือกทางแก้ที่ไม่เวิร์ก เลือกพึ่งแต่ยาหรือแค่งดเค็ม ซึ่งมันช่วยแก้แค่ระยะสั้น แต่ถ้าไม่แก้ที่ต้นเหตุ ความดันก็กลับสูงขึ้นมาอีก ทางออกที่ยั่งยืนและหลายคนยังไม่รู้ 4 วิธีค่ะ 1. กินไฟเบอร์ให้มากขึ้น ไฟเบอร์ช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่น 2. ทำ intermittent fasting ช่วยลดดื้ออินซูลิน ลดน้ำหนัก ลดความดัน 3. ออกกำลังกายเบาๆ แค่วันละ 10 นาที เช่น เดินเร็ว ยืดเหยียด หรือ Exercise Snack ก็ช่วยให้หลอดเลือดผ่อนคลายค่ะ 4. ลดความเครียด นอนให้พอ เพราะความเครียดเรื้อรังหรือการนอนไม่พอทำให้ความดันสูงโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ แค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆ ทุกวัน ไม่ต้องพึ่งยาไปตลอดชีวิตนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดเซฟหรือแชร์ให้คนที่เรารักค่ะ